ขณะนี้ช่างเรากำลังซ่อม เครื่องมือใช้ไฟฟ้า สั่งจากประเทศนอก
นอกด้วย
ช่างพิเศษ ชัดเจน ดูวิธีการถอด ออกมาเป็นยวงเลย นะ
บอกแล้วไอ้ถอดจริงเลย
ตอกไปเลยนะออกมาแล้วตอกไปเลยเดี๋ยวไปทำใหม่ตอกไปเลย ช่างเราฝีมือแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว วางแล้วก็ตีปอกออก วางใส่คีมล็อก วางใส่คีมล็อก
วางยังไงมานี่อ่ะ อ๋อรู้แล้ว
แล้วก็เคาะตรงนี้
นะ
ช่างเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ กำลังประกอบ ดูช่างอ้วนนะครับ นี่เราสั่งช่างมาโดยเฉพาะ
ประเทศนอกด้วย
ประเทศนอกนะครับ ประเทศไหนไม่บอก
<laughs>
<laughs> รู้แต่ประเทศนอก
เก็บความลับ
ใช่นี่ตอนนี้กำลัง เคาะนะครับ เดี๋ยวดูช่างเราจะถอด เครื่องมือพิเศษ2 นาทีแล้ว2 นาที
2 นาทียังสำลักเลย
ให้มันได้สัก4 นาที เต็มหน้ามั้ง โอ้ยช่างเราสุดยอด สนใจติดต่อได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง
ยางอีก
ออกมาแล้วนะครับสองตัว หมุนน็อต ทีนี้ก็จะทิ่มขาเจ้าของแล้วนะครับ วางกับพื้นดิน <laughs> วางงั้นก็ทิ่มขาเจ้าของ เฮ้ยช่างเรานี่ ลองความเหนียวนะครับ ช่างจะลองความเหนียว
ช่างอยากตลกครับ
ช่างจะลองความเหนียว นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะหมดเวลาแล้ว เหลือ 1 นาที
ไม่ออกแล้วป่ะ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปหน้า